เอาดึงดึงดึงเรียบร้อยตัวหนึ่งเบิ่งแม่โอ้ข้าวเลยเบิ่งโอ้มนันมานเดอ้อลังเล็กเคกมมนเดอ้อ ยอดยอดเนี่ยเบิ้งงหม่โอ้โหโำนังเข้านะคนขางจะแป้นแป้นได้พี่น้องเบิ้องแมยอดเต็มควาอิดเรียบร้อยเต็มที่สองเบิ้งงแมโอ้ขึ้นหน่อยแท้เบิ้งงแม่นูหน่อยเด้อเบิ้งเต็มที่สองเด้อมันมันเด้อ ไปมาลุนเบืองล่างต่อไปเด้อเราจะมาอีกบอ่อเบื้องเมดทางเราไปนะออมันนี้ไปคนเดียวเด้อมันนี้นะหนุ่งทรายบอกไปเด้อมันนี้นะ ไปดักคนเดียวเดอ้อเบิงแม่ลังนี่นะมาดไอตัวเด้อลังนี่นะฟ้าวเด้อลังนี่นะมาดไอตัวอ๋อคือสเมืนนุ่นหน่อยเนาะพี่นอ้องเอาเก็บกลับไปดงนางต่อไปเดอ้อ บ่มีนูเด้อทางนี้นะบ่มีนูหมายนี้นะหมายนี้มันบ่มีนูอย่างสองลังสุดท้ายเด้อได้หรือบ่ได้อย่าวกันเด้อพี่น้องมือน,นี้ถือว่าบ่มานเด้อมือน,นี้นะเบห็นไหม บบมีอย่างกินเลยพี่น้องโอ้ยมาได้เดอ้อมอนี่นะขอบใจเดอ้อทุกคนที่มาเบื่องคลิปนี้จนจบยังหนึงน่งลังสุดท้ายเดอ้อฝากกดไลค์กดติดตามแม่เดอ้อทุกคนยังหนึ่งลังสุดท้าย ô liệt loi hoa liệt loi liệt loi hoa thêm nổi đeo bay đặt đặc biệt mày ดึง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 ไปทางใดดึงไปทางใดดึงไปทางนี้ทอทางนี้ทอดวันนีเอาโอ้ว่าไดตัวปาเพิ่งแม่พี่น้อง ถึกตีน,นเหมอนต์บ่แมโอ้ฝาวเยดายเยดายหอ,อดักมันนี่เด้มาหอด้วยนี่ตึกตีน,นเหมอนต์บ่แม่อ,มอ๋อเจ็บคลิปซัมนี้เด้อพรอะไม่ห้น่อง มือนี้ถือว่าบ่รม,มานเด้มือนี้นะฝากกดไลค์กดติดตามไปเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้บ่รม,มานมือเนี้ยโอ้เจอกันคลิปต่อไปเด้บา,บาย